นี้มีครั้งจะมีการจัดขบวนแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่เคยมีปรากฏมาก่อน มาแล้วบอก ไม่เคยปรากฏมีมาก่อนนะครับ ในกรณีที่มีการอย่างนี้ คือเราอยากจะอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของพื้นบ้านนะครับ จึงได้มีการ
เอางี้วะทะลำซิ่ง
และทางสุขภาพชุมชนนั้นเมื่อรับสิ่งอุปกรณ์ไปแล้วก็คงจะไม่ได้เอาไปไหนนะครับ ไว้เพื่อบริการพ่อแม่พี่น้อง นะครับพี่พ่อแม่พี่น้องมารับบริการจากทางศูนย์ที่จะมาร่วมกันอย่างนี้นะครับ
สาธารณประโยชน์อื่นๆมากมายเลยนะคะที่ท่านได้ให้ความร่วมมือกับทางศูนย์สุขภาพนะคะพวกเราก็รู้สึก
เรียนเชิญครับเรียนเชิญ เรียนเชิญท่าน
บอกเลยว่าต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เห็นความสำคัญของ ศูนย์สุขภาพชุมชนสระโบราณของเรานะคะที่
ท่านประธานในพิธี เรียนท่านประธานสภาและสมาชิกสภาเทศบาล เมืองสุรินทร์ขอขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้กรุณานะครับสละเวลามาเพื่อร่วมเป็นเกียรติในการมอบ ท่าน ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับก็คือประธานอสม ชุมชนเจ็ดชุมชน และผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ที่วันนี้นะครับที่ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ท่าน
สิ่งของนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ในการมอบสิ่งของสนับสนุนนะคะ ค่ะยิ้มสวยๆนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะ ยิ้ม ค่ะลำดับถัดไป
กองบุญสระโบราณนะคะอสมและประธานชุมชนสระโบราณและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรีกัลยาจำปาเหล็กนะคะเป็นทันตแพทย์ประจำศูนย์อย่างยิ่งค่ะที่ทุกทุกท่านได้ร่วม ทำบุญโดยการที่บริจาค
ของ นะครับ เช่น นะครับ ความเป็นมาโดยสังเขปนะครับที่ การ มอบประชาชน ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ได้มาร่วมพูดคุยกันก็เลยมีมติว่านะครับเราจะ
ถ่ายภาพจะได้สวยๆนะคะ